อยู่ในช่วง Site Perfect เช่นเดิมเลยนะคุณผู้ชมนะครับก็เหมือนเดิมอยู่ผมเช่นเคยนะเต็กแสงจาก T Concept นั่นเองนะครับวันนี้นะครับพามาที่หมู่บ้านคาซ่าวิวย่านดอนเมืองเช่นเดิมเลยนะครับถ้าใครยังพอจำได้นะครับวันนี้ผมจะพามาต่อเนื่องนะครับในส่วนของงาน part 2ที่ผมติดค้างในเรื่องงานรีวิวงานต่อเติมครัวหลังบ้านไว้ให้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะดูและทราบรายละเอียดพร้อมๆกันเลยว่าแพ็กเกจงานต่อเติมครัวบ้านเดี่ยวบ้านแฝดมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็รายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับถ้าพร้อมแล้วตามไปชมด้านในกับผมดีกว่าครับมาครับ โอเคครับมาถึงในส่วนของงานต่อเติมครัวหลังบ้านกันบ้างแล้วนะครับซึ่งอย่างที่เห็นเลยหลังนี้เป็นลักษณะบ้านเดี่ยวบ้านแฝดนะครับซึ่งทางเราก็มีแพ็กเกจให้เลือกใช้เหมือนกันนะครับสำหรับงานต่อเติมครัวที่เป็นบ้านเดี่ยวบ้านแฝดนะครับสิ่งที่ท่านจะได้ จะเผยแพร่ในคลิปนี้เลยนะครับว่าในแพ็กเกจจริงๆเนี่ยนะครับมันมีอะไรให้บ้างอย่างที่เห็นตรงเนี้ยโซนเนี้ยของเราเรียกกันว่าโซนซักล้างนะครับซึ่งหลังนี้เนี่ยมีโซนซักล้างถึง2ฝั่งคุณผู้ชมทั้งฝั่งนี้ก็คือฝั่งซ้ายของตัวบ้านและเดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งนู้นก็คือฝั่งขวาของตัวบ้าน โซนซักล้างจะได้อะไรบ้างก็คืออย่างนี้เลยหลังคาเห็นไหมซึ่งจะต่อยาวออกมาจากครัวนะครับวัสดุที่ใช้เป็นเมทัลชีทฉนวน PU แต่อันนี้บอกก่อนลูกค้าเพิ่มเติมจากแพ็กเกจนะครับแพ็กเกจเนี่ยในส่วนของโซนซักล้างเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็นเมทัลชีทฉนวน PE สลับแผ่นใสหรือฝั่งซ้ายอยากจะเป็นใสทั้งโซนก็ได้เหมือนกันคุณผู้ชมต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของระบบไฟแล้วก็มีให้อยู่แล้วนะครับในแพ็กเกจแล้วที่สำคัญตรงเนี้ย เรามีระแนงโป่งบังตาให้ด้วยเพื่อเพิ่มพื้นที่ความเป็นส่วนตัวให้กับท่านผู้ชมนะครับโดยเฉดสีเลือกได้เลยแบบนี้เราเรียกกันว่าสีขาวนะสีที่ได้ความนิยมก็จะเป็นพวกสีไม้สักหรือไม้สักทองสีไม้โอ๊กนะครับแล้วก็มีสีเทานะคุณผู้ชมซึ่งในแพ็กเกจก็ยังคงรวมไปถึงงานกระเบื้องให้ด้วยนะครับซึ่งกระเบื้องสวยๆแบบนี้ในโซนซักล้างเรามีให้อยู่แล้วคุณผู้ชมไม่ต้องไปเสียหรือปวดหัวในการคิดใดๆเพิ่มเติมเลยนะครับเราครบถ้วนจริงๆรวมไปถึงประตูบานนี้ด้วยอันนี้มันจะเกี่ยวเนื่องของในเรื่องของงานครัวนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นประตูเข้าสู่ครัวต่อเติมของเราแล้วซึ่งเรามีให้2บานสำหรับแพ็กเกจบ้านเดี่ยวบ้านแฝดนะครับ มีให้2บานแบบนี้ทั้งซ้ายและขวาใครมองว่ามันเยอะไป ไม่อยากได้ 2 ชุด สามารถ refund คืนเงินออกไปได้นะครับและรับเพียงชุดเดียวเลยนะครับโดยรายละเอียดประตูพวกนี้สามารถเลือกสีได้นะคุณผู้ชมเฟรมเนี่ยจะเป็นสีขาวหรือสีดำก็ได้นะครับกระจกเนี่ยอย่างอันเนี้ยเราเรียกกันว่าสีเขียวนะครับหรือถ้าไม่ชอบเขียวเป็นฟ้าก็มีใสก็มีนะครับโดยในชุดจะมีมุ้งลวดให้อย่างนี้ด้วยคุณผู้ชม 1 ตัวไปเลยไม่ต้องไปหาติดกันเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ระบบปลั๊กพวกนี้นะครับเรามีให้อยู่แล้วเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมเพิ่มเติมต่อว่าเรามีปลั๊กและแสงสว่างให้ทั้งหมดกี่จุดและรายละเอียดในครัวมีอะไรบ้างนะครับยังไม่จบแค่นี้ครับตอนนี้เข้ามาด้านในครัวแล้วนะคุณผู้ชมอย่างที่เห็นเลยสวยงามไหม สวยเนอะ เรื่องของโทนสีและก็ดีไซน์เนี่ยนะครับเรื่องของสไตล์เนี่ยท่านผู้ชมสามารถเลือกได้เลยนะครับแบบนี้จะเป็นลักษณะโมเดิร์นซึ่งโมเดิร์นเนี่ยเราเห็นกันบ่อยเพราะว่ามันได้รับความนิยมมากที่สุดนั่นเองนะครับส่วนเฉดสีเราเป็นคนกำหนดได้เลยอยากให้มันเป็นธีมไหนโทนไหนอ่ะมันอยู่ที่ลายกระเบื้องล้วนๆนะครับตรงนี้เราก็ไม่ได้มีข้อจำกัดนะลูกค้าสามารถเลือกได้แบบฟรีสไตล์กันไปเลยนะครับและอีกหนึ่งข้อมูลนะครับที่สำคัญของหลังนี้ผมลืมพูดไปเมื่อช่วงต้นนะครับเดิมทีในแพ็กเกจแล้วก็มีเสาเข็มให้อยู่แล้วนะคุณผู้ชมแต่มันจะเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมนะครับซึ่งจำนวนก็ตามจริงนะครับเดี๋ยววิศวกรจะเป็นคนออกแบบเองแต่หลังนี้ลูกค้าไม่เอาหกเหลี่ยมนะครับลูกค้าบอกให้ refund คืนเงินออกไปแล้วก็เลือกรับเป็นไมโครไพล์เพราะว่าต้องการอะไรต้องการความจบไง ไม่อยากให้แบบปี2ปีมันแตกมันร้าวจะต้องมาคอยซ่อมมันอยู่นะครับเสียเงินทั้งทีก็อยากจะจบไปเลยมันแพงกว่ายอมรับนะครับมันแพงกว่าใช่เลยแต่ว่ามันจบกว่าจริงนะคุณผู้ชมมันก็ยังไม่มีอะไรมาทดแทนตรงนี้ได้นะครับเราก็ต้องยอมรับความจริงกันไปนะในส่วนเดี๋ยวเรามาว่ากันบ้างนะครับว่าในแพ็กเกจเรามีอะไรให้ต่อนะครับนี่อันดับแรกดูในเรื่องของเคาน์เตอร์ก่อนเลย เคาน์เตอร์ยาวสุดลูกหูลูกตาเลยคุณผู้ชมแบบนี้เรียกกันว่าเคาน์เตอร์ตัว I ครับซึ่งเดิมทีแล้วมันจะไม่ได้ยาวขนาดนี้นะคุณผู้ชมเดิมทีแล้วเคาน์เตอร์เราจะมีความยาวแค่3เมตร60เท่านั้นเองซึ่ง3เมตร60ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง หน้าบาน2ชุดครับ ลิ้นชัก1ชุดบานแก๊ส1ชุดแล้วก็บานคู่อีก จะมีแค่นั้นแต่ถ้าใครมองว่า3เมตร60มันยังไม่เพียงพอต่อการใช้งานสามารถเพิ่มเติมได้นะคุณผู้ชมหลังนี้ก็เพิ่มเติมเหมือนกันหลังนี้จบแล้วเนี่ยความยาวรวมจะอยู่ที่4เมตร20เลยโดยมีการเพิ่มเติมของบานเดี่ยวเข้ามาเห็นไหมครับนี่บานนี้บานนี้นี่ มีการเพิ่มเติมของบานนี้ออกมาซึ่งบานนี้เดิมทีแล้วในแพ็กเกจจะไม่มีให้นะครับซึ่งบางคนบอกมันคือบานแก๊สมันไม่ใช่บานแก๊สคุณผู้ชมสังเกตยังไงว่ามันไม่ใช่บานแก๊สสังเกตจากตีนของนี่วงกบของบานเห็นไหม อันนู้นน่ะมันจะสุดเลยแล้วมันก็จะไม่มีเนื้อวงกบเลยแต่อันนี้มันยังคงมีเนื้ออยู่เห็นไหมครับ ซึ่งผมบอกหน่อยนะตอนนี้อาจจะมองว่าข้าวของมันเยอะเพราะลูกค้าเราอยู่จริงคุณผู้ชมลูกค้าเราใช้งานจริงแล้วนะครับเดี๋ยวเพิ่มเติมกันหน่อยในส่วนของเคาน์เตอร์ เนี่ยกระเบื้องสวยๆแบบนี้นะครับลวดลายเยอะๆแบบนี้คิ้วเนี่ยเป็นมีเนียมแบบเหลี่ยมอย่างดีเนี่ย เรารวมให้หมดแล้วจริงๆนะคุณผู้ชมในแพ็กเกจเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเอ้ยในแพ็กเกจเราเป็นคิ้ว PVC ลูกค้าอยากเปลี่ยนเป็นมีเนียมเก็บตังค์เพิ่มไหมไม่ใช่นะในแพ็กเกจเราให้เลือกได้จะมีเนียมหรือ PVC ก็ได้ทั้งนั้นนะครับแล้วอย่าง top เนี้ยเรากำหนดไว้ที่60คูณ60ใช่ไหม ปูจริงลูกค้าบอกอยากปู60คูณเมตรยี่อย่างนี้เก็บตังค์เพิ่มไหมไม่เรารวมหมดแล้วนะครับอย่างที่บอกเราจะเก็บเพียงแค่ส่วนต่างของกระเบื้องอย่างเช่นเราระบุไว้ที่200 บาทต่อกล่องเนี้ยถ้าลูกค้าชอบกระเบื้องที่เป็นแบบลักษณะแบรนด์เนมหรือที่มันลวดลายหรือสีสันเยอะๆราคาก็จะแพงไปด้วยเราก็เก็บตามจริงครับเกินมากี่บาทเราก็เก็บตามจริง ในเรื่องของกระเบื้องเคาน์เตอร์เนี่ยมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นในเรื่องส่วนต่างฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับโดย1กล่องเนี่ยมันมีมา2แผ่นอยู่แล้ว2แผ่นนี้ก็แทบปูได้หมดแล้วนะครับคุณผู้ชมกระเบื้องผนังก็เช่นเดียวกันนะครับเรารวมให้ทั้งหมดแล้วอันนี้แล้วแต่สไตล์ของแต่ละท่านเลยบางท่านเนี่ยที่นิยมกันจริงๆนะ มักจะเลือกกระเบื้องผนังเนี่ยให้ลวดลายคล้ายๆกับขาเคาน์เตอร์มันจะได้ดูล้อกันไปนะครับแล้วถ้าถามว่าแล้วถ้าไม่ได้เลือกลวดลายเดียวกันนะเก็บตังค์เพิ่มไหมไม่เก็บเพิ่มนะคุณผู้ชม แล้วอีกหนึ่งอย่างก็คือในเรื่องของซิงค์เนี่ยจริงๆเรามีให้อยู่แล้วนะครับจะเป็นแบบ1หลุม1พักนะครับแต่หลังนี้ลูกค้าไม่ได้รับเป็นซิงค์ในแพ็กเกจนะครับเพราะว่า สีมันไม่ได้นะครับซิงค์ของเรามันจะเป็นลักษณะเป็นสีสแตนเลสแบบเงาๆนะคุณผู้ชมแต่ลูกค้าต้องการคุมโทนอยากจะได้เป็นซิงค์ดำแบบเดียวกับ top ก็เลย refund คืนเงินออกไปแล้วก็จัดการมาให้นะครับซึ่งเราก็ดูแลงานติดตั้งให้เลยก็ไม่ได้เก็บค่าติดตั้งอีกแหละนะครับสำคัญตรงนี้นะคุณผู้ชม ค่าติดตั้งที่เราดูแลให้หมายถึงอะไรที่เห็นอยู่เนี่ย อะไรที่ไม่เกี่ยวงานต่อเติมบ้าง การติดเครื่องกรองน้ำการ set up เครื่องซักผ้าการ set up ตู้เย็นเนี่ยนะครับอุปกรณ์พวกนี้ทั้งหมดเนี่ยเราไม่ได้มีการเก็บตังค์ลูกค้านะครับเราดูแลงานติดตั้งให้อยู่แล้วคุณผู้ชมสิ่งสำคัญคือในส่วนของหลังคาครับอยากจะทราบกันแล้วว่าหลังคาในแพ็กเกจเราให้เป็นแบบไหนเป็นเมทัลชีตเหมือนกันเลยคุณผู้ชมแต่เพียงแต่ว่ามันจะเป็น PE ทำไมมันต้องเป็นแค่ PE เพราะเรามีฝ้าฉาบเรียบสวยๆแบบนี้ให้อยู่แล้วนะครับซึ่งโอเค PE ฉนวนมันบางจริงเสียงมันจะดังแล้วมันก็จะร้อนกว่าในกรณีที่มันเป็นโชโครงนะครับแต่ถ้ามีฝ้าฉาบเรียบแบบนี้ไม่น่าเป็นห่วงแต่หลังนี้สิไม่ได้เลือกใช้เป็น PE นะครับลูกค้า refund ออกไปเพิ่มเติมขึ้นมาให้มันเป็น PU เพราะต้องการความเงียบจริงๆพอด้านบนเป็นหัวนอนนะคุณผู้ชมอ่ะโอเคขยับมาดูมุมนี้กันบ้าง ปกติแล้วผมจะบอกว่าแพ็กเกจของเราเนี่ยมันจะไม่มีในเรื่องของ hood และเตาอ่ะตัวนี้ใช่ไหมครับแต่หลังนี้พิเศษครับลูกค้ามาทันในช่วงที่โปรโมชั่นแล้วโปรโมชั่นตอนนั้นเราจัดแถมแบบนี้ครับแถม hood และเตาไปเลยฟรีๆพร้อมใช้งานเลยซึ่งอยากจะให้มาดูแบรนด์หน่อยนะครับตรงนี้เขาไม่ได้จ้างเรานะแต่อยากจะให้ดูว่านี่ขนาดว่าเป็นของแถมนะคุณผู้ชมเราก็ไม่ได้ใช้ยี่ห้อแบบป๋องแปงนะครับนี่ฮาฟิเล่นะ ขึ้นขายตามห้างชั้นนำทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะครับตรงนี้เราก็จัดการมาให้ลูกค้าแล้วก็ดูแลงานติดตั้งให้เรียบร้อยหมดนะครับแล้วยังไม่จบเพียงแค่นี้คุณผู้ชมในเรื่องระบบไฟต่างๆเนี่ยจะแยกสวิตช์หรือไม่แยกสวิตช์ระบบปลั๊กทุกอย่างเนี่ยรวมครบถ้วนหมดแล้วเห็นไหมครับเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะครับยังไม่จบแค่นี้เดี๋ยวผมพาไปดูซักล้างอีกนิดหนึ่งมาถึงส่วนสุดท้ายของการต่อเติมครัวซักล้างหลังบ้านกันบ้างนะครับฝั่งขวาเนี้ยนะครับก็ยังคงเป็นซักล้างเหมือนกันนะครับซึ่งฝั่งนี้จะตอบได้ชัดเจนเลยว่าทำไมในแพ็กเกจเราต้องคิดให้มีซักล้างถึง2ฝั่งนะครับเพราะว่าอย่างนี้คุณผู้ชม ถ้าสมมุติเราไม่ได้มีซักล้าง2ฝั่งเรามีฝั่งเดียวใช่ไหมหมายความว่าฝั่งนั้นจะต้องเอาไว้ตั้งแทงน้ำตัวนี้ แล้วก็หมายความว่าแทงน้ำแต่ละท่านก็จะมีขนาดไม่เท่ากันอีก มันจะกินพื้นที่ไปเยอะหรือน้อยอันนี้ก็ตอบไม่ได้จริงๆนะครับแต่ถ้าว่ามันมีฝั่งเดียวมันจะถูกแทงน้ำตั้งและใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลยนะครับแต่ดีที่เรามีการคิดโปรโมชั่นเนี่ยนะครับคิดแพ็กเกจเนี่ยให้มันมีซักล้างถึง2ฝั่งฉะนั้นฝั่งขวาเนี่ยก็เอาไว้วางแทงน้ำนะครับประโยชน์ที่ได้มาของการมีซักล้างฝั่งนี้คือมีหลังคา มีระแนงสามารถช่วยบดบังหรือช่วยคลุมปิดแทงน้ำไปได้เพราะบางท่านซีเรียสจริงๆที่ ในช่วงหน้าร้อนน้ำมันร้อนจริงๆคุณผู้ชมอาบแทบจะไม่ได้นะครับฉะนั้นไอ้แพ็กเกจเราเนี่ยมันจะมาช่วยตรงนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งงานติดตั้งของเราไม่แพ้ใครอย่างแน่นอนอยากจะให้ดูแนวนี่ลายท่อกันก่อนนะครับการเดินความเรียบร้อยของงานเป็นยังไง เรียบร้อยอย่างแน่นอนนะครับของเดิมเป็นยังไงผมไม่พูดถึงแล้วกันนะครับไม่ว่ากันของใหม่เราติดตั้งใหม่เนี่ยก็ต้องดูให้มันเรียบร้อยให้ลูกค้าไปเลยนะครับซึ่งหลังคาหลังนี้หลังคาตรงส่วนนี้ก็ยังเป็นเมทัลชีทฉนวน PU ท้องขาวอยู่นะครับ ทำเหมือนกันเลย pattern ต่างๆเหมือนกันเลยมีระบบไฟแบบกล่องดาวไลท์ให้เหมือนกันเลยนะครับสิ่งที่เหมือนกันอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของระแนงโป่งบางตาฝั่งนี้ก็ยังคงมีอยู่นะครับเพราะอย่างที่บอกแพ็กเกจเราเนี่ยซักล้าง2ฝั่งจะเหมือนกันทุกประการเลยคุณผู้ชมนะครับระบบฟุงระบบไฟครบถ้วนน้ำเดินให้อย่างดีนะครับรวมไปถึงการจบงานกระเบื้องพื้นด้วยยังคงมีเช่นกันนะครับ นะครับนี่ที่สำคัญนี่ผมอยากจะให้ดูตรงนี้นะครับ อันเนี้ย ถ้าในบันไดเราจะเรียกกันว่าอะไรลูกตั้งนะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะบางเจ้าบางที่เขาก็อาจจะไม่ค่อยได้เก็บงานตรงหน้านี้ให้นะครับแต่ของเราเนี่ยปูให้นะครับลูกค้าไม่ชอบถ้าไม่อยากปูตรงเนี้ยเพราะอาจจะมองในเรื่องการใช้งานอาจจะหลุดร่อนได้ไม่ปูก็ได้เหมือนกันนะครับเราจะฉาบแต่งให้นะครับแต่หลังนี้เลือกปูจบออกมาก็เลยสวยงามครับ อย่าเพิ่งติงกันว่าโหทำไมไม่ใส่คิ้วให้ลูกค้าไม่ใส่จริงคุณผู้ชมแต่เรามีการเจีย45นะครับแบบนี้มันจะคงทนกว่าคิ้วบางทีมันเป็นช่วงเดินลงพอดีมันอาจจะหลุดล่อนได้นะครับสำหรับการมาชมครัวสวยๆสำหรับบ้านเดี่ยวบ้านแฝดก็จบเพียงเท่านี้แล้วคุณผู้ชมถ้าใครรับชมอยู่มีบ้านเดี่ยวบ้านแฝดพอดีนะครับอยากจะได้ครัวบ้างนะครับก็ติดต่อมาได้เลยแต่ไม่ได้หมายความว่า บ้านประเภทอื่นทรงอื่นเราไม่รับนะครับ เรารับทุกรูปแบบนะคุณผู้ชมจะเป็นบ้านพักส่วนตัวที่ปลูกขึ้นเองเราก็ทำนะครับหรือบ้านเดี่ยวบ้านแฝดแบบบ้านโครงการแบบนี้ก็ได้นะครับหรือจะเป็นทาวน์โฮมหลังมุมหลังกลาง เราดูแลให้ทุกเวทครับเราทำได้หมดนะคุณผู้ชม รูปแบบมีให้เลือกมากมายหน้าเพจลองไปดูกันก่อน ลองไปดูตัวอย่างก่อนว่าอยากจะได้ประมาณไหนนะครับเหมือนเดิมถ้าใครสนใจเพียงแค่ติดต่อได้เลยครับที่ T Concept Development and Construction นะครับเรามีบริการให้ตั้งแต่งานออกแบบดีไซน์คุณผู้ชม ยื่นขออนุญาตก่อสร้างเนี่ยเราก็มีนะครับรวมไปถึงงานต่อเติมแบบเนี้ยจากครัวหรือต่อเติมบ้านลงรถได้หมดเลยนะครับจนกระทั่งงานรีโนเวทแบบทั้งหลังเราก็ทำหรือ built-in เราก็ทำนะคุณผู้ชม หรือจะสร้างบ้านเป็นหลังๆ เราก็ทำเหมือนกันนะครับหรืออาคารขนาดย่อมๆเราก็รับอีกนะครับครบวงจรจริงๆคุณผู้ชม ฝากไว้นิดนึงนะครับ T Concept ให้มากกว่าคำว่าต่อเติมครับ บ้านคือฝันให้เราช่วยสานฝันให้คุณสิครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมเต็กแทงขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ